เอาละครับคุณผู้ฟังครับกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อครับกับรายการ IDOL PLAYROOM นะครับแล้วก็ไลฟ์นี้ทางแฟนเพจของ Mellow Living Your Pop นะครับรวมไปถึงวันนี้เรามีไลฟ์สดๆครับผ่านทาง TikTok ของ Mellow Pop ด้วยสวัสดีด้วยครับโอ้ และที่สำคัญวันนี้ครับเรามีนัดสัมภาษณ์พูดคุยกับศิลปินไอดอลอีกหนึ่งคนในใจของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลง stage ไหนก็แล้วแต่เวลาที่เราได้ยินเสียงของเขานะครับเราจะรู้สึกแบบบางทีมันฮิวใจบางทีมันรู้สึกปลุกเร้าในใจของเราอยากจะจับไมค์ขึ้นมาร้องเพลงหรือบางทีเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับรวมไปถึงลูกของผมที่นั่งดู Frozen ด้วยเพราะว่า <laughs> ลูกผมมีเขาเป็นองค์หญิงด้วยเพราะเขาน่าจะเป็น
ใจ เอลซ่าใช่
ร้องเพลงของเอลซ่าด้วยวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะฮะคุณแก้มวิชญาณีสวัสดีครับผมเอลซ่า
สวัสดีค่ะพี่โด งสวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้ย โอ้ยหัวใจละลายโอ้ยเพราะผม
ดีใจมากเลยค่ะ
ครับผมเพราะว่าผมและลูกผมเนี่ยฟังเสียงคุณร้องเพลงในดิสนีย์แล้วก็ในอ่า
ค่ะ
Frozen นะครับคือ
ค่ะแก้มก็ติดตามพี่โด่งตั้งแต่ตอนประกวดนะคะ
ไว้ไว้มี เอ เอฟ ด้วยอ่ะ
ใช่จริงๆเพราะว่า
<laughs> จริงครับ
จริงๆแก้มชอบดูการประกวดแล้วแก้มดู
ครับผม
เอ เอฟ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
อ๋อชอบดูเรียลิตี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมวันนี้ดีใจมากที่ได้สัมภาษณ์เจ้าหญิงเอลซ่าด้วย
ชอบชอบมากค่ะใช่ ยินดีมากๆค่ะ โอ้โห
ไม่ใช่เฉพาะพี่โด่งนะลูกพี่โด่งนี่ก็ฟังเพลงคุณดูคุณพากย์ด้วยใช่ไหมที่เป็นแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ Frozen ใช่ภาษาไทยค่ะ
เวอร์ชั่นภาษาไทยน่ะ นั่นน่ะโอ้โหประทับใจมากๆแล้วผมไม่
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องต้องบอกกันเลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่คุณร้องเพลงนี้ผมนึกไม่ออกเลยนะว่าผู้หญิงคนไหนจะร้องเพลงนี้ของดิสนีย์ของ Frozen ได้
โอ้ย ลองลองโอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ต้องคุณเท่านั้น ไม่ต้องไม่ต้องต้องคุณเท่านั้นเลย นะครับวันนี้มารายการกับเราทุกช่องทางเลยนะ TikTok ทักทายเอ่อน้องแก้มเข้ามาได้นะครับหรือพี่แก้มได้เลยนะครับรวมไปถึงทางแฟนเพจนะครับอยู่ด้วยกันวันนี้จะมาพูดถึงซิงเกิลใหม่กันด้วยแต่ก่อนไปไหนๆมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ในรายการ IDOL PLAYROom เนี่ยพี่อยากรู้ว่าไอดอลหรือแรงบันดาลใจหรืออ่าคนที่ทำให้เราแบบชอบร้องเพลงเนี่ยมันเป็นใครครับคือใครครับผมน้องแก้มครับ
เอาจริงๆถ้าตั้งแต่ตั้ง
อือฮึ
จุดเริ่มต้นตอนเด็กๆที่เราจำได้เนาะหนูเริ่มจากตอนเด็กก่อนเลยเนาะแม่ผึ้งพุ่มพวง
อือฮึ อืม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  อ๋อปะตั๊กแตนยงโย
ต่างๆเพลงแม่ผึ้ง
ผูกโบทัดดอกจำปา
ใช่ค่ะ
ยุคโอ้นี่ดีนะพี่เกิดทัน
อุ้ย
<laughs> พุ่มพวงดวงจันทร์อ๋อ
แก้มก็เด็กมากสามสี่ขวบตอนนั้นแล้วแบบเอ่อพอเริ่มโตขึ้นนะคะเพลงของแม่ผึ้งก็ยังอยู่เลยค่ะในขณะที่แม่ผึ้งไม่ได้ไม่ได้อยู่บน
อ๋อ อืม ครับผม อืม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 
บนโลกใบนี้แล้วแต่ว่าตำนานแล้วก็เพลงของแม่ผึ้งยังเป็นเพลงที่เราแบบได้ฟังได้ยินแล้วก็นำไปใช้ประกวด
อืม อืมฮึ
ตอนตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนจุดเริ่มต้นของอ่าแก้มเองเนี่ยก็มาจากชอบฟังเพลงแนวลูกทุ่งของพุ่มพวงมาก่อน
คุณคุณแม่เปิดแล้วแบบเพลงฮิตมากแล้วก็เพลง
อ่าฮะ เพลงมันฮิตจริงๆ
แม่เจินเจินอย่างเงี้ยค่ะ
อ
<laughs> แต่ละแต่ละท่านที่แก้มแบบชอบก็คือแม่เจินแม่พึ่ง
ืม อืม อืม
เอ่อเป็นในส่วนของ พวกเพลงที่ใช้พลังเสียงอะค่ะ
ครับผม
ใช่ใช่
โอ้ พี่เข้าใจแล้ว
ตั้งแต่เด็กอะนะคะแต่พอโตมาเริ่มมีหลากหลายมากขึ้น
มัน อืมอืมอืมมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กคนหนึ่งที่ฟังเพลงมาแล้ว มันมันเหมือนมันเหมือนเป็นการที่คุณได้ชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่ณวินาทีนั้นด้วย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อคุณแม่นี่คือตัวจุดดาวประกายดวงนี้ขึ้นมาเลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ข้อต่อไป เฮ้ยเธอสวยขึ้นมากนะเว้ย
จริงเหรอขอบคุณนะคะ
เออเออจริงจริง
ไม่เถียงก็ได้ค่ะ
จริงจริงจริงๆเฮ้ยอย่าเถียง อย่าเถียงพี่เลย
ช่างแต่งหน้าเขาจะได้ดีใจทำมาให้แต่งมาให้
เอ ออย่าไปพูดถึงช่างแต่งหน้า เอาจริงๆ พูดจากใจจริงเลย เพราะผมเห็นคุณตั้งแต่สมัยประกวดเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
สิบห้า ปีที่แล้วเลยนะคุณผู้ฟังนะ
ใช่ค่ะ
เขาอาจจะสวยในสไตล์ของเขาแต่มาปีนี้คุณ
ตามวัยนะคะ
สวยขึ้นมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณ
ยิ่งโตยิ่งสวยเว้ย
ขอบคุณค่ะพี่โดงขอบคุณค่ะ
คือแววตาคมแล้วแบบมันมันใช่อ่ะปีนี้แล้วยิ่งถ้าเกิดใครได้ดู
ขอบคุณค่ะ
เอ็ม วี ตัวใหม่นะ เฮ้ย โอ้โห
<laughs>
สุดจัดสุดจริงเนี่ยแหละนะครับเอาละ
ขอบคุณค่ะ
มาถึง อ่าเมื่อกี้แรงบันดาลใจไปแล้ว แล้วศิลปินไอดอลที่เรากรี๊ดล่ะ ที่มันเป็นแบบไอดอลในที่แบบเห็นแล้ว อย่างพี่โด่งเห็น อ่าพี่โด่งเนี้ยจะชอบเรนมาก อย่างคุณมีไหมแบบที่เห็นแล้วแบบเฮ้ย
อืม บิยอนเซ่
ไอดอลของฉันฉันกรี๊ดจังเลยอะไรเงี้ย
บิยอนเซ่ค่ะ
บิยอนเซ่
แม่บีใช่ค่ะบิยอนเซ่
อือฮึ
บรูโนมาร์สค่ะ
อ่าบรูโนมา
แล้วก็ Girls' Generation
Girls' Gen เนอะสาวๆ
ใช่
Girls' Gen
Blackpink
อุ้ย เฮ้ยนี่กรี๊ดกันทั่วประเทศเลยนะ
ใช่
นี่ถือว่าเป็น gen ใหม่เลยนะแบ็คพิงเออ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 
ใช่ใช่ค่ะ ก็อ๋อหูเยอะเยอะมากอ่ะจริงๆแล้วในใจแต่ว่าถ้าเป็นหลักๆอย่างที่บอกไปอะค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
อ่าอเดลอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อือฮึซึ่งเป็นเหมือนเวลาถ้าเราเจอ
ชอบมาก
เวลาที่เราเจอศิลปินเหล่านี้เราก็จะเฮ้ยไอดอลใช้คำว่าไอดอลได้เลย
ยังไม่ ใช่แต่ยังไม่เคยเจอเลยค่ะหมายถึงว่าเจอแค่เคยดูคอนเสิร์ต
อ่าฮะ อืม
Blackpink กับ Girls' Generation แต่อย่างฝั่งฝั่งอ่าอินเตอร์ยังไม่ไม่ยังไม่เคยเจอแม่บีอะไรอย่างงี้เลยอะค่ะ
อืม อืมอืม อ๋อ โอ้ถ้ามีโอกาสอยากให้แบบ
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสก็ไปดูคอนเสิร์ตแน่ๆค่ะใช่
มี เนาะเนาะน่าจะมีความสุขเหมือนเวลาที่พี่จูเขาเจอคุณน่ะ <laughs> เขามีความสุขตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาแล้วที่แบบบอกว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวแก้มเดอะสตาร์มาเขาตื่นเต้นมาก
อืมขอบคุณ
เขาตื่นเต้นมาก มันก็คงเหมือนเป็น feeling ของทุกๆคนเวลาที่ได้เจอไอดอลในดวงใจหรือ
ใช่ใช่ค่ะ
IDOL PLAYROom ที่มีศิลปินอย่างคุณมานั่งอยู่ในรายการพี่โด่งวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
คุณคือไอดอลของพวกเราทุกคน
ขอบคุณค่ะ
นะครับและไอดอลเองเขาก็มีกำลังใจหรือคนที่เขาชื่นชอบเหมือนกัน
ใช่ใช่มีอยู่แล้วค่ะเราแล้วเราเราเองเนี่ยรู้สึกว่าการที่เราได้ดูผลงานของศิลปินท่านอื่นมันก็คือ
อ่า อืม อืมอืม
การที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้
อืม
เอ่อศิลปะ
อืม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 
งานต่างๆของแต่ละคนที่อยากนำเสนอออกมาด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มันดูแล้ว
อืม
fulfill ใจมันดูแล้วชื่นชม
อืมฮึ
ชื่นชมในผลงานไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยเองก็ตามนะคะแก้มก็ชื่นชมศิลปินไทยยิ่งเฉพาะปัจจุบันนี้ทุกคนคือเก่งมากอะมีการ create แล้วก็มีการนำเสนอในหลากหลายช่องทางมากขึ้น
ครับผม อืม อือฮึ
ไม่ไม่ได้มีแค่การร้องอย่างเดียวมันมีหลากหลายสไตล์มากจริงๆอะเรารู้สึก
อืมอืมอืม
ภูมิใจอะ
อือ
ในฐานะของศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในวงการมาตลอดสิบห้า
ฮึๆ ครับผม
ปีเราได้เห็นภาพของวงการเพลงไทยมันแบบยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อย
อืม แล้วผมบอกเลยนะ ศิลปินที่ผมสัมภาษณ์มาเนี่ย ถ้าเกิดเท่าที่พี่โด่งเห็น สิบห้า ปี สิบหก ปีที่ผ่านมา คนที่มีพรสวรรค์และพรแสวงเนี่ย ถ้าฝั่งของผู้หญิงผมยกให้แก้มเลยนะ
ๆโอ้ยพี่
มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง เพราะผมเห็นคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณแบบบางทีก็ท้อ บางทีก็มีหมดกำลังใจแต่ก็ยังแบบรู้สึกแบบพัฒนาฝึกฝน
มีบ้างมีบ้าง
ใช้คำว่าฝึกทักษะการร้องทั้งๆที่คุณเนี่ยร้องดีอยู่แล้ว
ใช่
คุณก็ยังยังฝึกของคุณต่อไปนะครับ คล้ายๆกับ อ่า ถ้าเป็นฝั่งชายผมจะยกให้แบบนนทนนท์อย่างเงี้ย ไอ้นั่นมันก็แบบโอ้โห up skill เปลี่ยนแปลงร้องของตัวเอง คือคุณสองคนคือไอดอลของยุคนี้จริงๆนะ
ชาวภูเก็ตค่ะชาวภูเก็ตค่ะ
ทางด้านการร้อง เออโอ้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 ใช่ เอ้ย ภาคเออ สองคนนี้มาจากภูเก็ตด้วยนะคุณผู้ฟังฮะ คือเป็น
เราว่ายน้ำมาจากเกาะค่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอด
เออ จริงจริงจริงเออ ใช่ใช่เป็นคนภูเก็ต แล้วจุดเริ่มต้นของนนทนนท์ร่างหนึ่งของเขาอะ ถ้ามาเทียบกับร่างปัจจุบันนี่คนละคนเลยนะ มึง
น้องไม่น้องน้องก็เป็นเด็กมีพัฒนาการแล้วก็มีความตั้งใจสูงมากคือเจ้าอย่างนนท์น่ะนนท์เราเจอกันตั้งแต่เด็ก
เออฮะ อืมอืมอืมอ๋อคุณ
นนท์เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่เด็ก
อ่าฮะ
เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนในในวงของโรงเรียนตอนนั้นค่ะ
เออ คือก่อนที่นนท์จะไป The Voice อีก
ก่อนที่แก้มจะมาเดอะสตาร์ด้วยตอนนั้นประถมเองค่ะประชั้นประถมก็เลย
ถูกป่ะ อ๋อ โอ้โหเด็กภูเก็ต เออ อยากรู้เรื่องนี้แหละเล่าต่อ
ใช่
เออ แล้วไงต่อนี่ชอบชอบ
<laughs> ไม่ ไม่หรอกน้องน้องเป็นน้องน้องเราก็ประกวดร้องเพลงมาแต่คนละรุ่นกันนะคะเราจะรุ่นโตกว่าน้องแล้วก็แบบ
นะฮะ ครับผม อืม อืมอืม
รู้จักกันมานานมากๆตั้งแต่ตอนก่อนที่ก่อนที่เข้าวงการอีกอะค่ะก็คือตอนตอนเด็กเลยอะเด็กจริงๆอะน้องแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
น้องกี่ขวบอะแก้มแก้มแปดเก้า
เป็นสายชอบร้องเพลงแล้วไปประกวดด้วยกัน
ใช
เอ่อ
ใช่แต่ก็จะคนละรุ่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ใช่เราเจอเขาก็มาตั้งแต่เด็กๆเขาก็เป็นเด็กที่มีความสามารถพรสวรรค์มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วยิ่งเราได้เห็นน้องน้องคนหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่เด็กแล้วเขาโอ้โหยิ่งเขาเติบโตเนาะแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆรวมไปถึงเขามีศักยภาพมากๆอย่างเงี้ยเรายิ่งภูมิใจเด็กก็เราก็ชื่นชมแล้วก็ดีใจกับน้องมากๆเลยค่ะใช่
ครับ เออ อะฮะ อืม อืม อื้อฮือ โอ้โฮ fulfill มากครับ ชาวภูเก็ตครับ นี่คือ idol ของเราในประเทศไทยครับ มาจากภูเก็ตแล้ว สอง คนนะครับผม
อุ้ย
โอ๊ย
ทุกคนเลยทุกคนเลยหมายถึงว่า
จริงๆ เออ เด่น ๆ เนี่ย พวกคุณเนี่ยจากจุดเริ่มต้นแบบเล็ก
ใช่ทุกทุกคนเลยค่ะ
ๆ เวทีประกวดเล็ก ๆ ก้าวเข้ามาสู่เวทีประกวดระดับประเทศ แล้วตอนเนี้ยกลายมาเป็นศิลปิน
ค่ะ
idol ขวัญใจของพวกเราทุกคนนะครับ รวมไปถึงวันนี้เนี่ยที่เดินทางมานะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ซึ่งปล่อยมาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ เท่าที่พี่หงดูตอนนี้ เอ่อ โอ้โห ยอดวิวก็เกือบจะ สี่แสน แล้วนะ ตอนนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะดีใจมากค่ะ
เออ ไปดูกันเรื่อยๆ ขอให้มันทะลุล้าน สิบ ล้านไปนะครับ วันนี้ซิงเกิลเนี้ยที่แก้มเอามา
อืม
มาเนี่ย ชื่อว่าอะไรครับ
Flame ค่ะ Flame เลยที่แปลว่าเปลวไฟ
เปลวไฟ อ๋อ เพลงเพลงนี้จุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้มาจากอะไรครับ เฟรม
มันมาจากที่ว่าเราอยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราเคยทำมาแล้วเป็นสิ่งที่มัน
อืม
เคยคิดว่าอยากทำแต่เรายังไม่รู้ว่าเราควรจะเขียนเรื่องอะไร
ครับครับ
ก็คือการแต่งเพลง
อืม อืม
จุดเริ่มต้นคือแก้มอยากอยากลองดูอะค่ะ
อือ
ก็เลยคุยกับน้องเกดน้องสาว
ฮึๆ
แล้วก็คุณแม่ว่าเฮ้ยนั้นแก้มขอลองดูดีไหม
ครับ
เพราะเราเป็นคนที่ต้องการการ
อืม
confirm จากคนรอบข้างนิดนึงแล้วเกดบอกทำเลย
อือฮึ
แล้วก็ไปสตูดิโอแล้วก็แบบเริ่มฟัง
อืม
beat แล้วก็คิดเมโลดี้เลยร้องเมโลดี้วันนั้นเลย
อือฮึ
ที่ไปทำ
อืม เฮ้ย แสดงว่าเพลงเพลงเนี้ยเหมือนมาจากเรา จากตัวตนของเรา แล้วแต่งเองด้วย ทำเองเกือบ
จุดเริ่มต้นค่ะ
ทุก เกือบทุกขั้นตอน
ใช่ในจุดเริ่มต้นแล้วก็คราวนี้เราได้มีการร่วมทีมค่ะน้องน้องพรีนน้องพรีนเดอะสตาร์สิบสองก็มาร่วมเป็น
อะฮะ ครับผม
produce กับน้องน้องมิกเพชรภูมิแล้วก็น้องอัตตา
อืมอือๆ อืม โอ้ โอ้ มีหลายคนมาช่วยเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
อัตตานี่เพิ่งตามตัวเจอด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นบอกว่าอัตตาหาย แฮชแท็กตามตัวอัตตา นี่เพิ่งเจอด้วย แล้วก็มาช่วยทำเพลงนี้ของคุณด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะเก่งมากเก่งมากๆ
น้องพรีนก็มาด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ น้องพรีนผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่คือคือตอนนี้น้องพรีนทำทำเบื้องหลังค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาเป็นคน
อะฮะโอ้โฮแล้ว อืม
create เขาเป็นคนที่แบบว่าคือเหมือนเขาเข้าใจเราอะค่ะคุยกันแล้วเข้าใจ
อือฮึ
get กันก็เลยทำให้มันเจอว่าเราจะร่วมงานกับใครบ้างเงี้ยค่ะก็คือถือว่าเป็นความโชคดีของแก้มมากๆที่เจอทีมที่น่ารักแล้วก็คุณภาพมากๆค่ะ
ครับผม อืม อืม อย่างงี้ก็ทำงานแบบสบายเลยคุยกับเหมือนค่นกันเองนะครับแล้วในส่วนของเพลงนี้ถ้าเกิดใครได้ฟังนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามันจะมีท่อนที่ เราต้องแรปด้วย แล้วคือไอ้ท่อนแรปนั้นคือใครเป็นคนเขียน หรือว่าเราเขียนเองด้วย
น้องอัตตาค่ะ
โอ้ อัตตา อ๋อ
อัตตาเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมาก
เออ ๆ อือฮึ
ใจดีกับแก้มมากๆ
อืม
คือเขาช่วยสอนตอนที่แก้มต้อง
อือฮึ
คือแก้มไม่เคยแรปแรปแบบเพลงของตัวเองมาก่อนนะคะ
คือแรปแบบจริงจังที่อยู่ในเพลงของตัวเองเออๆอะฮะ
ใช่ค่ะใช่คือมันอาจจะไม่ได้แรปจ๋ามากนะคะแต่มันจะเป็นแรป
มี
แต่มันดูเป็นแรปแล้วอะเพราะว่าน้องสอนแก้มในห้องอัดเลย
อืม ๆ
คือเขา
อืม
สอน groove สอนอะไรอย่างนี้วิธีการที่จะต้องทำคือเขาแบบ
อือฮึ
เขาเขาใจดีมากเลยอะแล้วเราแล้วเรารู้สึกประทับใจมากๆที่แบบน้องน้องช่วยเราขนาดนี้
อือฮึ
ตอนที่ติดต่อเราเราไม่คิดว่าคือพลีนไปติดเป็นเป็นเป็นคนติดต่อน้อง แล้วก็น้องมิกเพชรภูมิกับน้องอัตตาใช่ไหมคะ
อืม ๆ ครับผม
เราก็ไม่คิดว่าน้องจะตอบรับเลย เพราะว่าเหมือน
อือฮึ
เขาอาจจะคิดว่ามันคนละทางกันหรือเปล่าด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะเห็นภาพแก้มเคยร้องแต่
อืม สาย สายโชว์พลังเสียง่ร้องแบบ
ใช
ส ร้องเสียงไม่ได้สายแรปเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราเลยไม่ไม่รู้ว่าเอ้ยยังไงแต่เขาตอบรับเลยแบบดีใจมากค่ะมันมันคือการร่วมงานของน้องๆที่เขาแบบมีประประสบการณ์ด้านนั้นโดยตรงกับการทำเพลงเพลงนี้มันเหมือนมันเข้ากันมากๆพอดีจังหวะกับที่เราอยากทำในแนวนี้อะค่ะใช่
ๆ ๆ ๆ อะฮะ อา อา อะฮะ อื มโอ้โฮ
ก็เลยรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากแล้วก็ขอบคุณน้องมากๆค่ะขอบคุณมาก
อื้อฮือ แล้วพี่โด่งบอกเลยนะ มันเหมือนเป็นแบบว่าคุณผู้ฟังอะ พวกเราเองก็ได้ ได้อะไรที่มันเจ๋ง ๆ ใน ในยุคนี้ด้วย เพราะว่า
ๆใช่ค่ะ
ได้ทั้งนักร้องคุณภาพ รวมไปถึงอัตตานี่ก็เหมือนเป็นเด็ก Gen ใหม่ที่มีความสามารถทางด้านการแรป การร้อง แล้วการแต่งเพลง
ใช่ค่ะ
อ้อ ถ้าเกิดใครได้ดูอัตตาแรปนี่ก็จะรู้เลยว่า เหมาะกับเพลงเฟรมของคุณนี่แหละ เพราะมันเวลามันแรปแรปเป็นไฟ
แรปเดือดมาก
เหงื่อนี่เดือดทั่วทั่วตัว
สุดๆคือเป็นคนที่แบบว่ามี inner จิตวิญญาณมากๆค่ะ
อืม แล้วมาทำท่อนแรปให้กับคุณด้วย โอ้โหน่า
ใช่
น่าติดตามนะ คืออยากให้ฟังฟังอยู่เนี้ย ก็เปิดเพลงเฟรมของน้องแก้มไปด้วยนะครับ อยากให้แบบยอดวิวเนี่ย รวมไปถึงเพลงเนี้ย ให้หลายๆคนได้เห็นคุณภาพของ production ไทย ฝีมือคนไทย
ใช่ค่ะทีมทุกคนคือแบบเต็มที่มากนะคะแบบเราโชคดีมากๆที่น้องๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมด้วยอะเขาแบบ
อือฮึ อืม
เปิดใจแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกมาในเพลงนี้คือคุยกันแล้วก็คือแบบเข้าใจกันเลยประเด็นอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นภาพต่างๆทุกอย่างมุมกล้องการจังหวะท่าเต้นพี่ฝอยน้อยเป็นคนคิดนู่นนี่นั่นคือทีมคือมันพอดีกันเพราะเราคุยกันแล้วเราเก็ตไปในทางเดียวกัน
อือฮึ อืม ครับ อืม อืม อื ม โอ้โฮ สุดยอดเลยนะครับ รวมไปถึงพี่อยากจะรู้ไอ้ตอนที่ ที่คุณบอกว่าได้ทีมดีแล้ว แล้วก็เนื้อเพลงอะไรเรียบเรียงเสร็จแล้ว ไอ้ตอนเข้าห้องอัดเพลงเนี้ย อารมณ์ในการสื่อสารเนี่ย เราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูครับสำหรับเพลงนี้
เพลงนี้เราอยาก
ฟีลลิงยังไงตอนอัด อือฮึ
ตอนอัดคือมันมันเหมือนกับมันเป็นเรื่องของเราอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจความรู้สึกในเนื้อร้องเพราะเราเป็นคนเริ่มต้นมันมากับเพลงเพลงนี้
อืม อือฮึอือฮึ
มันคือสิ่งที่บางครั้งเราต้องเจอเรื่องราวบ้างในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอะสุดท้ายแล้วอะเราต้องเราต้องผ่านได้
ครับยัง
แล้วเราตัวเราเองต้องเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็รักตัวเอง
อืม อืม
นี่คือเพลงที่อยากส่งพลังให้กับคนอื่นด้วย
อืม โอ้ เป็นเพลงเติมไฟดีๆนี่เอง
ตัวเราด้วย
ถ้าเกิดง่ายๆคือ
ใช่มันถึงเป็นเฟลมค่ะ
เติมไฟให้กับพวกคุณน่ะ บางคนนั่งฟังสัมภาษณ์นี้อยู่
ใช่ ค่ะ
หรือบางคนรู้สึกหดหู่ท้อแท้ คุณฟังเพลงนี้ แล้วบางทีมันอาจจะเติมใจให้คุณว่าไฟมันมีวันดับ แต่มันก็มีวันจุดติดขึ้นมาอีกได้
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนชีวิตของคุณที่บางช่วงมันก็ต้องมีช่วง fail อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แก้มแก้มว่าทุกคนมันไม่มีวันไหนที่มันจะสุขได้ทุกๆวันหรอกค่ะมันต้องมีวันที่เราต้องเจอกับ
อืม
bad day บ้างหรือว่าเจอกับสถานการณ์ต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้บ้างเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือตัวเราอ่ะมันมันจะรักษาจิตใจเรายังไงแล้วจะผ่านในแต่ละวันไปได้ยังไง
อืม อืม ครับ อืม
มันจากตัวเราและคนรอบข้างด้วยแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรายังเราคิดว่าเราไหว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 ตลอดแต่ถ้ามันไม่ไหวเราก็คือไม่ไหวไม่เป็นไรเราก็พัก
อืม อือฮึ อืม โอ้โฮเพลงนี้ดีมาก
แค่นั้นเองใช่ค่ะ
โอ้โฮและส่งให้แฟนคลับของแก้ม เดอะสตาร์ ทุกคนนะ พี่จุด้วยนะครับ เพลงนี้ฟังนะครับผม เฮ้ย เออ มันเป็นเพลงเนี่ย ยิ่งได้ฟังสัมภาษณ์อย่างเงี้ย รู้เลยว่ามันมีความหมายดี แล้วมันส่งถึงคุณผู้ฟังเนี่ย ให้กำลังใจให้กับวันที่คุณรู้สึก เอ่อ อาจจะล้มบ้าง ท้อแท้บ้าง
ค่ะ
อย่างที่น้องแก้มบอก คุณก็พัก แล้วคุณก็สามารถที่จะก้าวเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ
ให้เวลากับตัวเองเยอะๆค่ะ
อื้อฮือ
การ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 
จุอย่าร้องไห้นะ จุจุอย่าร้องไห้นะ
การให้เวลา <laughs> บางไม่บางทีเราทำเพราะว่าเราต้องทำ
เออ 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 อือฮึ อืม ครับ
มันมันมันต่อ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 กันบางครั้งเราไม่ได้ผ่อนตัวเองเลยอะ
อืม
ร่างกายจิตใจมันต้องดูแลเขาให้ดีอะค่ะสำคัญมากๆจริง
อืม อืม ก็คือร่างกายดูดีแล้ว ร่างจิตข้างในก็ต้องดูดีด้วย
ๆข้างในมัน ใช่ไม่งั้นมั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 นคือทุกอย่างในร่างกายเรามันคือการเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ
อื ม อืม
เพราะฉะนั้นอะเราต้อง รักษาเขาแล้วดูแลเขามากๆเลย
อือฮึ
สำคัญที่สุดคือตัวเราเนี่ย เราเกิดมาแล้วเราอยู่กับตัวเราจริงๆ คนที่เราอยู่ด้วยทุกวันทุกเช้าทุกเวลาคือตัวเรา
อืมๆ ครับผม
มากที่สุดกว่าใครแล้วในโลกนี้
อืม อือฮึ
มันถ้ามันเริ่มรักจากตัวเราเองได้ก่อน
รักตัวเองก่อนอ๋อ
มันมันเป็นคำที่คนคนจะพูดกันแล้วก็บอกคนอื่นเสมอ
อืม
แต่วันหนึ่งวันที่แก้มต้องเจออะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถรักตัวเองได้อะค่ะ
อือฮึ
กว่าที่จะกลับมารักษาจิตใจดูแลจิตใจตัวเองได้มันต้องใช้เวลา
อืม
เพราะฉะนั้นนะมัน
อืม
เราอะผ่านผ่านเรื่องราวเหล่านั้นเราถึงพูดได้แบบเต็มปากใช่
ผ่านจุดตรงนี้มาแล้วอื
เราเลยอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเยอะๆค่ะ
ม ครับผม
เราเองก็ยังต้อง balance ทุกคนในทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกัน
อื้อฮือ โอ้โฮ เพลงนี้ยิ่งได้ฟังคุณนี่ก็คือ <tsk> ความหมายมันดีมาก ๆ นะครับ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวไปถึงในส่วนของ เอ็ม วี นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอ็ม วี เอ็ม วี เล่าเรื่องอะไรในมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับ เพราะว่าเห็นแบบร้อนแรงดั่งเปลวไฟ
ตามภาพเลย
เออ
ใช่ มันเหมือนมันมีจุดเริ่มต้นก่อนว่าเราเจออะไรมาแล้วเราหลังจากนั้นเราก็คือเริ่มจุดไฟให้ตัวเอง
ยังไง? อืม อืม
ส่องแสงต่างๆ ให้ความมืดมนมันลุกเป็นไฟ
อืม อือ ๆ ๆ
like a flame in the rain
อืมอือ
นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ลุกขึ้นมา
ๆ ๆ ครับ
ล้มล้มแล้วก็ลุกได้ค่ะ สนุกไปกับมันชีวิตมันแค่นี้เอง
อะฮะ เออ
แค่นี้เองใช่
พี่โด่งบอกเลยนะ สีของ เอ็ม วี มันดูร้อนแรงมากรวมไปถึงอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ
นอกจากเนื้อเพลงที่เธอแต่งถ่ายทอดออกมาจากตัวเธอแล้วนะ ท่าเต้นต่าง ๆ มันดูฮอต มันดูแบบ <tsk> เฮ้ย โอ้ แก้มเต้นขนาดนี้เลยเหรอเออ
ใช่ไหมพี่โด่งไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะเต้นได้พี่โด่ง
เออๆ คุณเต้นขนาดนี้เลยอะ
เออ
โอ้ ฟับ ๆ ๆ มีท่าแหกฟุบ
อะไรต่างๆคือมันเป็น
ๆ ๆโยก ยังไงๆ
มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำไงคะ
ๆ อือ ๆ ๆ
แล้วเราได้หลุดจากกรอบของตัวเอง
อือฮึ ๆ
เพราะเราได้ลองทำมันแล้วไง แล้วเราแบบก็สนุกกับมันจริงๆ
อืม ครับผม
เพราะพี่ฝอยน้อยก็คือเป็นคนคิดท่าให้ค่ะ
โอ้ เซกซีมากนะ แล้วท่าดูเหมาะกับคุณมาก
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเวลาในการซ้อมอยู่ สอง วันหรือเปล่าครับ ประมาณ สอง
ไม่ไม่ประมาณสี่ห้าครั้งค่ะ
หรือ อือๆ
สี่ห้าคิว
ๆ ๆ อืม
ก่อนที่จะไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
ก่อนที่เราจะเห็นในมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ แต่คุณเต้นแบบดูแข็งแรงมากเลยนะ คือแบบท่าเต้นแข็งแรงอะ มันดูแบบอยากจะลุกขึ้นไปร้อนแรงกับคุณ
ไปเต้นค่ะ ไปเต้นต้องลุกขึ้นมาค่ะ
เออ
ลุกขึ้นมา
รวมไปถึงทาง TikTok นี้นิดหนึ่งครับ สรุปให้ทาง TikTok นิดหนึ่งครับ เขาจะมี challenge เพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ?
มีแล้วค่ะ เข้าไปใน TikTok ของแก้มได้ค่ะ
อือฮึ
Real Gam Wichayanee ค่ะตอนนี้เริ่มเริ่มแก้มลงคลิปแล้วไปเต้นตามได้เลยนะคะ
อืมๆ อืม เอาล่ะ ลองไปเต้นตามมาได้ในท ทาง Social ของ TikTok นะครับ รวมไปถึงใครที่อยากจะฟังเพลงนี้ขอเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mellow Living Your Pop นะครับ เวลาน้อยจริง ๆ เดี๋ยวให้น้องแก้มฝากเพลงนี้ก่อนเลยดีกว่าจริง
ค่ะ
ๆ พี่อยากคุยกับเราสักชั่วโมงหนึ่งอะ มันได้กำลังใจ
<laughs>
มันแบบเติมไฟมาก ๆเวลาได้คุยกั้บ
โอ
idol ดี ๆ อย่างคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ฝากเพลงนี้หน่อยครับ Flame ครับผม
ค่ะ เพลงนี้นะคะ ปล่อยแล้วให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเอ่อแก้มเองก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามขอให้ มีกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ
อือฮึ
ฟังเพลงนี้ก็ไม่เล็กก็น้อยเนาะที่จะได้รับพลังจากจากเพลงนี้ไปนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับ Flame ค่ะ ดูได้แล้วที่ YouTube Channel ช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็
อืม ๆ ๆ
ทุกๆแพลตฟอร์มสามารถดาวน์โหลดได้แล้วรวมไปถึงนี่ค่ะขอมาได้ที่ Mellow ได้เลยนะคะ
ขอเข้ามาได้เลย อา และหนึ่งเพลงนี้เดี๋ยวพี่โด่งจัดให้เลยนะครับ Flame จากน้องแก้มนะครับ ลองไปฟังกันดู แล้วอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ เพลงของเธอนะครับ ที่เธอเต้นแบบร้อนแรงมาก ๆ ผู้หญิงคนนี้ วันนี้ขอบคุณน้องแก้มด้วยนะครับสนุกสนานมากนะครับแก้มวิชญาณีของเรานะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ดอกขอบัคุณนะคะ
บ เอาเพลงนี้ก่อนเลย จัดให้พี่โด่งจัดให้